โอ้แดน
ประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามฉบับที่ 11/2564 เรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ขอความร่วมมือปิดสถานที่ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 คือสถานบริการหรือสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ ผับ บาร์ คาราโอเกะ ทุกแห่งในจังหวัดมหาสารคามเป็นการชั่วคราว ระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 เมษายน 2564 ให้จัดกำลังสายตรวจเพื่อตรวจสอบการปฏิบัติตามประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามโดยเคร่งครัด ประกาศณวันที่ 9 เมษายน 2564
น่ารื่นรมโอ้แดนดินถิ่นดอกจาน ชูช่อบานชวนชื่นชม